พาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งลำนะครับ ของท่าแหลมบังครับ ยาวมากๆฮะสำหรับเรือลำนี้ เท่าไหร่เนี่ยสิบประมาณสิบหก สิบเจ็ดเบนะครับ ยาวมากๆเลยฮะ เรือทักก็น่าจะประกบสามลำนะครับมันยาวมากๆเลยฮะความยาวของเรือ ดูจากสายตาได้ก็ คาดว่าจะเกือบเกือบสามร้อยกว่าเมตรนะฮะ หรืออาจจะเกินก็ได้นะครับ ลำท้ายนี่ต้องดึงนะครับ ดึงเพื่อชะลอความเร็วของเรือฮะ ท้ายเรือ ท้ายเรือก็อัดมาเต็มๆฮะตู้หนักล้วนๆเลยครับ แต่ว่าอาจจะมีตู้เปล่าผสมอยู่ด้วยครับ ท้ายเรือก็สี่เบ นะ ส่วนบนเรือก็มีนำร่องคอยประกบอยู่นะฮะ เรือทุกลำที่เข้าในร่องน้ำแหลมฉบังก็ต้องมี นำร่องนะครับประกบอยู่ ให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับความยาวของเรือลำนี้ โน่น ยาวมากๆฮะ เข้าเทียบที่ท่าเรือชุดบีครับ ดูลูกเรือ คอย standby รอขึ้นเชือกนะครับ ข้างๆก็ค่อยๆดันครับ ส่วนลำนี้ดึงนะครับลำนี้ดึงไว้ไม่ให้มันเร็วเกินไปนะครับ วันนี้มีเรือแม่ครับ ไม่ถึงกับแม่ยักษ์แต่ว่าลำใหญ่อยู่เหมือนกัน สิบหกแถวครับ เข้าเทียบท่าที่ท่าเรือแหลมฉบังครับท่าเรือชุดบี ครับ Universal ครับ สำหรับลำนี้ ตู้มาเต็มเรือฮะทั้งหัวเรือไปจนถึงท้ายเรือ ความยาวเรือสองร้อยเก้าสิบกว่าเมตรนะครับ สำหรับเรือลำนี้ เมื่อเช้าเราดู ลำใหญ่ๆไปแล้วครับอันนี้ลำใหญ่อีกลำครับเป็น Universal ครับ จอดใกล้ๆกันครับมีสองลำ จอดเทียบใกล้ๆกันอยู่ ลำนี้สิบหกแถวนะครับสายการเดินเรือของ Evergreen ฮะ แล้วก็ อีกลำหนึ่งก็ จอดเทียบครับอันนี้จอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อเช้าถ่ายเพื่อนๆได้ชมเป็นเรือกำลังเข้ามาเทียบนะครับ ท่าใกล้ๆกันสองลำติดเลยฮะ บรรยากาศตอนเย็นๆครับ ที่ท่าเรือแหลมฉบัง ตอนนี้น้ำทะเลเอ่อลงนะครับ แต่ ระดับน้ำจากใต้ท้องเรือขึ้นมาตอนนี้อยู่ที่ เท่าไหร่เนี่ยเก้า เก้าจุดแปดเมตรครับ ครับจากใต้ท้องเรือขึ้นมานะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวคืนนี้ขึ้นครับน้ำขึ้นแน่นอน เอาไว้พบกันลำหน้ารอบหน้ามีลำไหนเข้ามาต่อเก็บภาพบรรยากาศฝากให้เพื่อนๆได้รับชมครับ คุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วเจอกันครับ อี พี หน้า